ตามที่เราได้รับทราบนะครับข้อมูลจากการประกาศของสบคนะครับแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเราก็จะเห็นว่าณขณะนี้นะครับเราจะมีในเรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะลดลงนะครับข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลที่ เป็นพ้องต้องกันครับทั้งในส่วนของต่างประเทศเองและก็ส่วนในของประเทศไทยนะครับ แล้วเราก็จะต้องทำมาตรการอย่างไรเพื่อที่จะทำให้เราอยู่ได้กับโควิดโดยเฉพาะเรื่องของมาตรการในโรงเรียนนะครับในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเราจะพบว่าเราได้มีการปรับรูปแบบทั้งการเรียนการสอนนะครับแล้วก็มาตรการต่างๆเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในช่วงของการระบาดวันนี้ก็จะนำเสนอในเรื่องของสถานการณ์ในช่วงนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็มาตรการการเตรียมความพร้อมนะครับก่อนการเปิดภาคเรียนที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะโรงเรียนขนาดใหญ่โรงเรียนในกทมนะครับหรือเมืองใหญ่ๆเนี่ยนะครับจะมีแนวทางในการจัดการอย่างไรนะครับรวมไปถึงเรื่องของมาตรการในส่วนของโรงเรียนประจำแล้วก็โรงเรียนไปกลับด้วยครับ ถ้าเราไปดูสถานการณ์นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนมาถึง วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับก็จะพบว่าอัตราการติดเชื้อของเด็กนะครับตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบเก้าปีในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างลดลงณขณะนี้ลดลงนะครับจะมีช่วงพีคขึ้นไปอยู่ประมาณอยู่ในช่วงมีนาเมษาเนี่ยค่อนข้างจะพีคนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเราก็จะพบว่าจำนวนของเด็กโดยเฉพาะเด็กที่ติดเชื้อส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นอายุประมาณสัก สิบสามถึงสิบเก้า ปีเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะมากกว่าในช่วงของช่วงอื่นนิดหนึ่งนะครับพอเราไปดูเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับสะสมทุกกลุ่มอายุนะครับเปรียบเทียบกับจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับในช่วงอายุศูนย์ถึงสิบเก้า ปีเนี่ยถ้าไปดูข้อมูลตอนวันนี้นะครับจนมาถึงวันนี้วันที่เก้าเนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่า จำนวนของเด็กศูนย์ถึงสิบเก้า ปีที่ติดเชื้อเนี่ยก็จะอยู่ประมาณที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของจำนวนการติดเชื้อทั้งหมดนะครับณขณะนี้จำนวนการติดเชื้อทั้งหมดต่อวันก็ประมาณสัก เจ็ดพัน แปดพัน นะครับนะครับบางวันก็อาจจะขึ้นหมื่นหนึ่งเรามีเด็กที่ติดเชื้ออยู่กลุ่มเหล่านี้ก็ประมาณสัก ไม่ถึงพันนะครับหรือพีคๆเนี่ยก็ประมาณพันกว่านะครับในส่วนเหล่านั้นโดยเฉพาะกลุ่มในของผู้ที่ ติดเชื้อที่อายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีนะครับพอเราดูสถานการณ์สถานการณ์เมื่อกี้นี้ไม่ใช่เฉพาะสถานการณ์ในประเทศไทยนะครับสถานการณ์ก็จะคล้ายๆกับต่างประเทศก็จะคล้ายๆกันหลายคนบอกว่าติดเชื้อแบบขนาดนี้แล้วเอ้ยแล้วรุนแรงหรือเปล่านะครับนะครับเราก็มาดูเรื่องของอัตราการเสียชีวิตพอเรามาดูอัตราการเสียชีวิตเนี่ยเราจะพบถ้าเกิดไปดูสะสมขึ้นเราก็ดูเหมือนจะเยอะนะครับขึ้นโดยเฉพาะในช่วงศูนย์ถึงห้าปีแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับอายุ หกถึงสิบแปด ปีเนี่ยการติดเชื้อก็ ที่ทำให้เสียชีวิตเลยเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างน้อยลงนะไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็การติดเชื้อโดยส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรุนแรงในกลุ่มรุนแรงเนี่ยเป็นกลุ่มที่หนึ่งที่มีโรคประจำตัวแล้วก็ไม่ได้รับวัคซีนนะครับอันนี้มีมีมีความเกี่ยวข้องกันในส่วนเหล่านั้นนะครับต่อไปเลยครับ พอเราไปดูเรื่องสถานการณ์การได้รับวัคซีนของเด็กนะครับทั้ง ห้าถึงสิบเอ็ด ปี แล้วก็ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ยเราก็จะพบว่าถ้าเกิดเข็มหนึ่งเข็มสองนะครับในช่วงของอายุ สิบสอง ปีถึง สิบเจ็ด ปีนะครับก็จะอยู่ประมาณที่ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตอนนี้เรากำลังพยายามจะเร่ง booster dose คือเข็มสามนะครับตอนนี้ก็มีแนวทางนโยบายร่วมกันนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขเองกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับแล้วก็มหาดไทยเองเนี่ยทำอย่างไรให้เด็กในกลุ่มที่ต้องได้รับ booster dose คือเข็มสามเนี่ยนะครับได้รับวัคซีนได้เพิ่มมากขึ้นถ้าเราไปดูณขณะนี้ booster dose เนี่ยอยู่เพียงแค่ห้า ถ้าไปดูนี่อยู่เพียงแค่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับค่อนข้างถือว่ายังน้อยอยู่ตอนนี้กำลังเร่งระดมกันว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้เอ่อเอ่อ coverage นะครับอัตราการที่จะได้รับ booster dose เพิ่มขึ้นอย่างน้อยๆก็ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนที่จะเปิดเรียนพอเราไปดูในกลุ่มของ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีนะครับเราก็จะพบว่าในเข็มหนึ่งนะครับก็เส้นสีน้ำเงินนะครับภาพรวมนี้ก็อยู่ประมาณเกือบ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ในเข็มสองเนี่ยนะครับก็จะอยู่ประมาณกับตอนนี้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละก็ค่อนข้างสูงขึ้นอยู่ในเมืองใหญ่ๆเองเนี่ยนะครับอัตราการที่ได้รับวัคซีนในกลุ่มเหล่านี้ก็ค่อนข้างเยอะบางพื้นที่นี้ครับก็อยู่ประมาณสักเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ทีนี้มาตรการที่ผ่านที่ประชุมนะครับสบคชุดใหญ่นะครับซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับก็ได้มีมตินะครับว่าถ้าจะเปิดเรียนในช่วงของภาคเรียนที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยนะครับจะต้องทำอยู่ทั้งหมดอยู่สี่เรื่องหลักๆด้วยกันนะครับเรื่องแรกนี่ก็เป็นเรื่องของสถานศึกษาต้องประเมินตนเองนะครับก่อนเปิดภาคเรียนนะครับโดยต้องประเมินตัวเองผ่าน Thai Stop COVID Plus ซึ่งแพลตฟอร์มนี้เราคุ้นเคยมาดีแล้วนะครับเข้าปีที่สามนะครับหลายแห่งค่อนข้างไม่ค่อยมีปัญหาในการประเมินแต่เป็นการ remind นะครับบอกว่าเราต้องประเมินอะไรบ้างเรื่องอะไรบ้างเป็นการซักซ้อมนะครับว่าเรายังทำได้อยู่นะครับและเรายังมีความพร้อมอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดท่านที่ยังติดปัญหาในเรื่องของ การประเมินแล้วรู้สึกว่ามันไม่ผ่านยังทำไม่ไม่ได้เลยนะครับยังมีประเด็นบางส่วนที่ยังยังกังวลอยู่ท่านสามารถขอรับคำปรึกษาไปที่ กระทรวงสาธารณสุขนะครับในพื้นที่หรือศูนย์อนามัยในเขตพื้นที่ที่จะช่วยดูแลท่านนะครับในส่วนที่สองก็คือว่าในกลุ่มของนักเรียนเมื่อกี้ได้บอกไปแล้วนะครับทั้ง ห้าถึงสิบเอ็ด ปีนะครับและ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ได้รับวัคซีนถามว่ามากเท่าไหร่ก็อยากจะให้มากที่สุด ทั้งๆที่เราบอกว่าต้องเป็นไปตามความสมัครใจของผู้ปกครองและเด็กแต่นั่นหมายความว่าเราจะทำอย่างไรให้ท่านผู้ปกครองเองแล้วก็เด็กเองนะครับได้เห็นถึงความสำคัญว่าการได้รับวัคซีนเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ป้องกันได้ ค่อนข้างเยอะแต่ว่าแน่นอนเป็นที่ ทราบกันมาแล้วว่ามีข้อมูลหลักฐานทางเชิงประจักษ์ว่าสามารถลดความรุนแรงได้และทำให้เกิดหลายคนเด็กที่ติดเชื้อหรือผู้ใหญ่เองที่ติดเชื้อก็ไม่ค่อยมีอาการนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของเรื่องของวัคซีนอันที่สามก็คือเรื่องของการปฏิบัติตามมาตรการอันนี้เราก็ทำมาค่อนข้างนานแล้วนะครับคุ้นเคยดีกับมาตรการหก หก เจ็ดนะครับต้องเคร่งครัดโดยเฉพาะเรื่องของการสวมหน้ากากล้างมือการเว้นระยะห่างส่วนเรื่องของการตรวจเชื้อด้วย เอ ที เค นะครับอย่างที่บอก ในช่วงแรกๆที่เรานำ เอ ที เค มาใช้นะครับเราอาจจะตรวจบ่อยหน่อยหลายแห่งก็อาจจะตรวจทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับทุกสองอาทิตย์อย่างเงี้ยแต่ณขณะนี้มาตรการเราค่อนข้างชัดเจนนะครับโดยมีการประชุมร่วมกับผู้ติดผู้ เชี่ยวชาญนะครับสมาคมโรคติดเชื้อในเด็กและวิทยาลัยกุมารแพทย์นะครับแล้วก็ คณะอนุกรรมการเปิดเรียนปลอดภัยของเราเนี่ยก็เห็นว่า ควรที่จะตรวจ เอ ที เค เมื่อมีอาการนะครับหรือมีความเสี่ยงเท่านั้นไม่แนะนำให้ตรวจเป็นรูทีนคือทุกวันจันทร์ทุกวันอังคารอะไรเงี้ยไม่ค่อยแนะนำนะครับเนื่องจากไม่ไม่เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่แล้วก็อาจจะทำให้เด็กนี้ กลัวได้ไม่อยากจะตรวจไม่อยากจะมาโรงเรียนนะครับในส่วนที่สี่นี่นะครับก็คือว่านักเรียนเองนะครับในกลุ่มที่ติดเชื้อแล้วก็กลุ่มที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยก็ให้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะครับซึ่งมาตรการเหล่านี้เองกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีแนวทางออกมาเพื่อจะแจ้งให้กับ โรงเรียนสถานศึกษาทุกแห่งได้รับทราบแนวทางในการจัดการนะครับอันนี้เป็นมาตรการนะครับความปลอดภัยในการเปิดเรียน On-Site นะครับก็ด้วยหลักการก็คือทำอย่างไรให้มีความเสี่ยง มากที่ตัดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้ได้มากที่สุดด้วยนะครับก็คือเรื่องของ สาม ที หนึ่ง วี ก่อนแรกได้พูดไปแล้วเรื่องของการประเมินเรื่องของ Thai Stop COVID Plus นะครับในส่วนที่สองก็เป็นการประเมินตนเองอันแรกเมื่อกี้เป็นการโรงเรียนประเมิน นะครับอันที่สองคือบุคลากร นะครับทางการศึกษาคุณครูนักเรียนนะครับประเมินความเสี่ยงตนเองเป็นประจำประจำเมื่อไหร่เท่าไหร่นะครับเราก็จริงๆไม่ได้กำหนดไปว่าต้อง ทุกอาทิตย์ทุกสองอาทิตย์แต่จริงๆถ้าประเมินได้ทุกวันอาจจะดีเพราะว่าไม่ต้อง ไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับมาแล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับในการประเมินมีแอปพลิเคชันให้ที่ไหนที่มีแอปพลิเคชันก็สามารถใช้ประเมินเป็นกระดาษได้นะครับมันก็จะออกมาเป็นว่าเรามีเสี่ยงต่ำหรือเสี่ยงสูงเราจะได้ทำ ตามแนวทางปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะครับอีกส่วนหนึ่งเรื่องของตรวจ เอ ที เค ได้ นำเรียนไปแล้วในในเบื้องต้นนะครับว่าตรวจเมื่อไหร่ตรวจเมื่อมีอาการนะครับหรือมีความเสี่ยงวัคซีนก็อยากจะให้รับวัคซีนมากที่สุดเราไม่ได้กำหนดเรื่องของว่าต้องได้กี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ในเด็ก นะครับเพราะว่าหนึ่งคืออยากให้ให้ เด็กได้รับโอกาสได้มากที่สุดไม่อยากจะเอาไปตัวของวัคซีนว่า ไม่ได้ฉีดแล้วไม่ให้มาเรียนนะครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่าเมื่อลูกเราไม่รับวัคซีน คนอื่นรับหมดแล้ว นะคุณมาอยู่ที่โรงเรียนคุณมีโอกาสมากกว่าคนอื่นที่จะติดเชื้อนะครับแล้วก็ติดเชื้อมีโอกาสที่จะรุนแรงมากกว่าคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นต้องสร้างความเข้าใจเหล่านี้ให้กับท่านผู้ปกครองนะครับแล้วก็ตัวของเด็กเองส่วนคุณครูนะครับก็ขึ้นอยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการว่าจะกำหนดว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าในส่วนหนึ่งก็คือเราแนะนำว่าควรที่จะได้รับ นะครับได้มากที่สุดเพราะว่า เด็กจะติดจากใครก็ติดจากผู้ปกครองนะครับติดจากคุณครูหรือคนใกล้ชิดซะส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้เรื่องของมาตรการหกหกเจ็ดนะครับที่เราทราบกันดีอยู่แล้วอันนี้ผมก็ คิดว่าหลายท่านนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น คุณครูนะครับแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาได้รับทราบมาตรการนี้อยู่แล้วนะครับมาตรการการเว้นระยะห่างการสวมหน้ากากล้างมือการคัดกรองคัดกรองนี้รวมไปถึงเรื่องของคัดกรองไทยเซฟไทยด้วยนะครับไม่ใช่แค่คัดกรองแค่อุณหภูมิอย่างเดียวเรื่องของการลดการแออัดนะครับเรื่องของการทำความสะอาดตอนนี้มีแนวทางที่เราได้ทำออกไปเป็นคู่มือนะครับส่วนมาตรการเสริมนี่นะครับก็ จะเน้นให้ดูแลตนเอง ครอบครัวหมั่นสังเกตอาการตนเองบ่อยๆนะครับว่ามีอาการหรือเปล่าไข้ไอเจ็บคอนะครับหรือมีอาการที่แตกต่างไปจากเดิมหรือเปล่าหรือลูกเรามีอาการยังไงนะครับนักเรียนเรามีอาการยังไงอันเนี้ยอยากจะเน้นให้ได้ช่วยเหลือกันในเรื่องของการคัดกรอง เรื่องของทานอาหารนะครับใช้ช้อนกลางส่วนตัวนะครับทานอาหารปรุงสุกใหม่นะครับที่สำคัญก็คืออยากให้มีการลงทะเบียนเข้าออกของโรงเรียนรู้ว่าใครเข้าใครออกนะครับนักเรียนใครเข้าใครออกอันนี้ก็อยากจะให้มีการเก็บข้อมูลซึ่งเราก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าให้สำรวจตรวจสอบแล้วก็ให้กักกันตัวเองถ้าเกิดกรณีตัวเองมีอาการหรือกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับส่วนเจ็ดมาตรการเข้มเนี่ยนะครับก็จะเน้นย้ำมีอยู่สามส่วนนะครับที่เน้นย้ำอันนึงก็คือในเรื่องของการ ซ้อมเรื่องแผนเผชิญเหตุโดยเฉพาะโรงเรียนที่สามารถทำ School Isolation ได้นะครับกรณีที่เด็กติดเชื้อค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ มีพื้นที่ที่จะทำ School Isolation ได้อยากให้มีการซ้อมแผนซ้อมกับใครนะครับนั่นหมายความว่าจะจะท่านจะต้องขอความร่วมมือไปที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับแล้วก็คู่สัญญานะครับโรงพยาบาลหน่วยบริการด้านสาธารณสุขที่ในพื้นที่นะครับเห็นพ้องต้องกันว่าควรจะมีนะครับถ้าไม่มีตรงนี้ก็อาจจะมีพื้นที่ข้างๆที่อื่นที่เป็น community isolation ได้ต้องมีการซ้อมแผนนะครับ ประเด็นที่สองที่อยากเน้นย้ำในส่วนเหล่านี้ก็คือเรื่องของ School Pass นะครับเราเน้นย้ำให้ท่านตรวจคัดกรองในเรื่องของไทยเซฟไทยนะครับนะครับก่อนเข้าโรงโรงเรียนนะครับเพื่อที่จะ บอกถึงความมั่นใจได้นะครับในส่วน การคัดกรองนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ อนามัยสิ่งแวดล้อม อันนี้อยากเน้นย้ำโดยเฉพาะพื้นที่ที่ ติดแอร์นะครับในห้องเรียนที่ติดแอร์โดยส่วนใหญ่ในกรุงเทพหรือโรงเรียนใหญ่ๆจะติดแอร์ซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นตัวนี้จะมีแนวทางให้ว่าเมื่อไหร่ท่านควรที่จะปิดแอร์นะครับอย่างน้อยสองชั่วโมง เปิดสอนมาสองชั่วโมงปิดแอร์หน่อยนะครับสิบถึงสิบห้านาทีเพื่อให้มีการระบายอากาศก่อนที่จะเปิดคาบเรียนคาบใหม่เข้ามานะครับแล้วถ้าพื้นที่ไหนที่ การระบายอากาศไปด้วยความยากลำบากจะต้องทำอย่างไรแนวทางนี้เรามีในคู่มือให้นะครับคงจะแจ้งไปให้กับทางทางสถานศึกษาโรงเรียนได้รับทราบในส่วนเหล่านั้นซึ่งก็คิดว่าพวกเราได้ทราบอยู่แล้วนะครับ นี้มาดูนะครับเรื่องของมาตรการในการเปิดเรียน On-Site นะครับในโรงเรียนประจำในโรงเรียนประจำเนี่ยเน้นนะครับมาตรการที่เราได้ค่อนข้างบอกว่าเราได้ได้ทำมาสักระยะหนึ่งเห็นว่ามันมีความสำคัญมากก็คือ Sandbox Safety Zone in School ใน Sandbox Safety Zone in School ก็คือจะมีอยู่สามวง สามวงหมายความว่ามีพื้นที่ ในโรงเรียนต้องจัดพื้นที่พื้นที่แรกก็เรียกว่า Screening Zone นักเรียนที่จะเข้ามาทุกคนต้องมีการคัดกรอง หลายท่านบอกว่าขอตรวจ เอ ที เค ได้ไหมคัดกรองได้ครับ ตอนนี้ให้ตรวจเพราะว่าต้องเอาเด็กจำนวนเยอะมาอยู่รวมกันเพราะฉะนั้นเราคัดกรองเพื่อ ให้เด็กนั้น ปลอดภัยนะครับไม่แพร่เชื้อเป็นวงกว้างเลยต้องมีการคัดกรองแบบนั้นนะครับพอเข้ามาก็อาจจะมาอยู่ใน quarantine zone นะครับอาจจะห้าวันบ้างนะครับถ้าเกิดไม่มีอาการอะไรไม่มีความเสี่ยงอะไรก็เข้าไปอยู่ใน safety zone นั่นหมายความว่า safety zone นี้สามารถที่จะทำกิจกรรมร่วมกันได้นะครับอย่างใกล้ชิดก็จะง่ายขึ้นโดยเฉพาะเรือนนอนอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าเด็กในโรงเรียนประจำเนี่ยส่วนใหญ่ที่ติดเนี่ยก็จะติดหนึ่งกินข้าวครับนะครับแล้วก็สถานที่กินข้าวร่วมกันแล้วก็ในห้องนอนด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ที่อยากให้เฝ้าระวังในกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำนะครับก็ให้มาเปิดเรียน On-Site ได้ตามปกตินะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือยังยกมาตรการหลักก็คือ universal prevention คือมีการสวมหน้ากาก นะครับมีการล้างมือนะครับมีการเว้นระยะห่างรวมถึงประเมินไทยเซฟไทยด้วยอันนี้เว้นระยะห่างได้ไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตรนะครับอันนี้ นักเรียนกับนักเรียนนะครับไม่ใช่โต๊ะกับโต๊ะเพราะโต๊ะกับโต๊ะอาจจะอาจจะแบบเยอะหน่อยเพราะฉะนั้นในห้องหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเป็นแปดคูณแปดในสี่สิบสองคนก็สามารถจัดได้สบายๆนะครับไม่ต้องไปสลับห้องเรียน นะครับ ในกรณีที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับอันนี้มี อันนึงที่เพิ่มเข้ามาในกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับก็คือถ้าเกิดกรณีที่ เป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนครบตามคำแนะนำปัจจุบัน และไม่มีอาการตรวจแล้วนะครับไม่มีอาการไม่แนะนำให้กักกันตัวเองให้สามารถเข้ามาอยู่ใน safety zone ทำกิจกรรมร่วมกันได้และระหว่างอยู่ใน safety zone ที่ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับถ้าเกิดหนึ่งมีอาการ นะครับต้องแยกตัวเองออกมานะครับแล้วก็ตรวจหาเชื้อทันทีนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่เราเราวางไว้นะครับ อันนี้กรณีถ้าเกิดเป็นบุคลากรหรือคุณครูผู้ติดเชื้ออันนี้ในโรงเรียนประจำนะครับให้พิจารณาร่วมกับหน่วยบริการสาธารณสุขนะครับทำ School Isolation บางพื้นที่มีมีพื้นที่อยู่ก็ทำที่โรงเรียนหลายแห่งไม่มีพื้นที่ก็ไปทำข้างนอกโรงเรียนได้โดยโดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเองนะครับทางสสจในพื้นที่เองก็จะให้คำแนะนำส่วนนี้นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดจำเป็นที่จะต้องมีการจัดการเรียนการสอนเพราะเด็กส่วนใหญ่ไม่ไม่มีอาการนะครับเอาเด็กมาอยู่รวมกันแล้วนะครับบางคนก็แบบโอ้ดีกว่าเสียเวลา นะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามีโรงเรียนหลายโรงเรียนจัดการเรียนการสอนใน School Isolation ซึ่งค่อนข้างทำได้ดีนะครับก็ก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ทำความสะอาดห้องเรียนชั้นเรียนสถานศึกษาตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขและก็สามารถเปิดเรียนได้นะครับตามแนวทางที่เราวางไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนไปกลับครับโรงเรียนไปกลับนี้ก็เสี่ยงต่ำนี้ก็คล้ายกันครับในกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับจะมีข้อเน้นย้ำอยู่สองอันเพราะโรงเรียนไปกลับเนี่ยที่ผ่านมาในช่วงสองปีเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่ค่อยมีคลัสเตอร์ในโรงเรียนไปกลับเท่าไหร่สังเกตไหมครับเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลัสเตอร์ในโรงเรียนประจำซะส่วนใหญ่นะครับในโรงเรียนไปกลับเนี่ยที่ปิดกันเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเห็นที่อื่นปิดบ้างมีคนติดบ้างสองคนสามคนฉันกลัวฉันก็เลยปิดไปก่อนแต่งวดนี้ไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะครับเพราะมีข้อมูลค่อนข้างเยอะในเรื่องของการการดำเนินงานในช่วงสองปีที่ผ่านมาว่าต่อไปเราไม่ปิดทั้งโรงเรียนแล้วไม่ปิดทั้งชั้นแล้วนะครับก็คือเพื่อจะให้เด็กสามารถที่จะเข้ามาเรียนได้เราก็แบ่งกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยนะครับเป็นอยู่สอง สองกรณีด้วยกันกรณีแรกก็คือว่าถ้าได้รับวัคซีนครบตามคำแนะนำปัจจุบัน ใช้คำว่าตามคำแนะนำปัจจุบันคือถ้าเด็กสิบสองปีถึงสิบเจ็ดปีต้องได้รับ booster นะครับถ้ากันห้าถึงสิบเอ็ดปีก็ต้องได้โดสที่สองนะครับอันนี้นะครับแล้วก็ไม่มีอาการ ไม่แนะนำให้ไม่แนะนำให้อ่า quarantine หรือกักกันตนเองนะครับพิจารณาให้ไปเรียนได้ นะครับให้พิจารณาให้ไปเรียนได้นะครับแล้วก็ กลุ่มที่ ไม่ได้รับวัคซีนตามคำแนวทางปัจจุบันนะครับทั้งมีอาการและไม่มีอาการนะครับบอกว่าฉันสบายดีแต่ฉันไม่ได้รับวัคซีนนะก็ต้องแยกครับ <laughs> ต้องกักกันตัวเองนะครับคืออาจใช้ห้าบวกห้าในขณะนี้ก็คือห้าวันอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ไหนแล้วแต่นะครับแล้วก็ มีการเฝ้าระวังอีกห้าวันแล้วตรวจ เอ ที เค ไหมตรวจเหมือนกันครับถ้ามีอาการตรวจทันทีถ้าไม่มีอาการก็คือให้ตรวจครั้งแรกในวันที่ห้า หลังสัมผัสผู้ติดเชื้อและตรวจครั้งสุดท้ายนะครับวันที่สิบหลังสัมผัสผู้ติดเชื้อนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูงเหล่านี้ก็สามารถจัดได้เช่นเดียวกันนะครับก็ให้น้องสามารถไปเรียนได้นะครับโดยประสานกับทางหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่นะครับเช่นเดียวกันครับกรณีนักเรียนครูหรือบุคลากรเป็นผู้ติดเชื้อนะครับก็ พิจารณาจัดทำ School Isolation นะครับโดยคณะกรรมการสถานศึกษาหน่วยงานสาธารณสุขนะครับและก็คณะกรรมการโรคติดต่อระดับจังหวัดถ้าจะทำในโรงเรียนก็ทำได้ต้องต้องเห็นพ้องต้องกันนะครับถ้าไม่ได้บางคนบอกว่าขอไปอยู่ Home Isolation ได้ไหมได้เช่นเดียวกันครับอยู่ ซี ไอ ได้ไหมได้ครับนี่การจัดการเรียนการสอนทำยังไงนะครับอันนี้แล้วแต่ครับถ้าจะทำ School Isolation ก็ก็ทำได้นะครับก็เป็น On-Site ไปใช่ไหมครับนะครับแต่ต้องมีครูที่ติดเชื้อด้วยเหมือนกันนะหรือว่าถ้าครูไม่ติดเชื้อก็สามารถที่จะต้องจัดดูแลตัวเองได้นะครับอันที่สำคัญส่วนหนึ่งก็คือว่าสามารถทำเป็นไฮบริดได้ขึ้นอยู่ที่ ความสมัครใจของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับของนักเรียนด้วยหลายคนบอกว่าที่ผ่านมาบอกว่าติดเชื้อยังบังคับให้ไปเรียนบอก ขึ้นอยู่ที่ความสมัครใจด้วยแต่ว่าถ้าเกิดมาที่พื้นที่เราจัดให้ไม่ว่าจะเป็น Community Isolation School Isolation เรามีคนดูแลใครดูแลมีคุณหมอพยาบาลที่มาดูแลให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็รวมทั้งคุณครูก็จัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมให้ด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดมีอาการมากขึ้นเขาก็จะส่งต่อไปสถานบริการคือไปโรงพยาบาลมันก็จะสร้างความมั่นใจให้กับทั้งคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยนะครับเรื่องของการทำความสะอาดหลายท่านก็อาจจะกังวลนะครับว่าเอ้ยแต่ก่อนเนี่ยต้องปิดทำความสะอาดสามวันนะครับ ข้อมูลใหม่ของเรานะครับไม่ต้อง ปิดถึงสามวันนะครับเพราะฉะนั้นเชื้อเนี่ยถ้าท่าน ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับตามที่แนวทางของกระทรวงสาธารณสุขเอง ดับเบิลยู เอช โอ แล้วก็ ซี ดี ซี แนะนำเนี่ยนะครับสามารถที่จะฆ่าเชื้อได้ภายในหนึ่งนาที ตายหมดแล้วนะครับเพราะว่าเชื้อโดยส่วนใหญ่แล้วในห้องเรียน นะครับจะส่วนใหญ่ถ้าออกมาจากสารคัดหลั่งในร่างกายของคนที่ติดเชื้อนะครับก็จะลงสู่ เบื้องล่างนะครับก็คือจุดไม่ว่าจะเป็นโต๊ะนะครับเป็นพื้นนะครับหรือจุดสัมผัสเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เน้น มาตรการในการทำความสะอาดมันถ้าเกิดถ้าท่านสามารถทำความสะอาดได้ภายในสามชั่วโมงนะครับแล้วก็ สามารถจัดการเรียนการสอนได้หลังจากนั้นได้เลยไม่ต้องหยุดถึงสามวันหลายท่านบอกว่าโอ้ไม่มีคนทำความสะอาด นะครับจะต้องรอเป็นวันสองวันอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของโรงเรียนถัดไปครับอันนี้ก็เป็นแนวทางครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่เราสร้างการรับรู้แล้วก็ สื่อสารให้กับมาตรการเหล่านี้ให้กับโรงเรียนเองผู้ปกครองนั้นตั้งแต่มีการ พิจารณาอนุมัติมาตรการนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขก็ได้สื่อสารให้กับ หลายๆท่านได้เข้าใจนะครับในในมาตรการต่างๆนะครับเพื่อที่จะสามารถให้เด็กของเราสามารถมาเรียนได้เพราะณขณะนี้ก็ ผู้บริหารเองนะครับแม้กระทั่งต่างประเทศตอนนี้นะครับเขาก็มาเรียน On-Site ได้ทุกที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกันครับทำอย่างไงให้เด็กของเราสามารถที่จะมาเรียนได้นะครับถ้าเกิดมีคนเสี่ยงสูงก็ทำตามขั้นตอนเรานะครับถ้าเกิดติดเชื้อก็ทำตามขั้นตอนเราเพราะฉะนั้นเราจะต้อง สร้างภูมิต้านทานของตัวเราให้สูงที่สุดและช่วยกันลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดเพื่อให้เด็กของเราได้มาเรียนครับมาตรการที่เราออกมานะครับก็ ทำร่วมกับหลายภาคส่วน ผมไม่ใช่แค่กระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียวนะครับมีกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ดับเบิลยู เอช โอ ยูนิเซฟ นะครับราชวิทยาลัยกุมารแพทย์โรคติดเชื้อนะครับแล้วก็สมาคมโรคติดเชื้อในเด็ก นะครับเราทำมาตรการเหล่านี้ออกมาเป็นมาตรการที่เราให้มีความเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับแล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันยังไงเพิ่มปัจจัยปกป้องยังไงให้ได้มากที่สุดแต่มาตรการเหล่านี้จะสำเร็จไม่ได้นะครับ ต้องอาศัยความร่วมมือของท่านผู้ปกครอง นะครับก็นักเรียนด้วยเช่นเดียวกันให้ได้มีความรอบรู้ตอนนี้เราต้องตื่นขึ้นมาอยู่กับความรอบรู้ด้านสุขภาพนะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้บุตรหลานของเราสามารถมาเรียนได้แน่นอนว่านโยบายตอนนี้เปิดเรียนนะครับปลอดภัย On-Site ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็เป็นกำลังใจกับทุกท่านนะครับเราจะก้าวผ่านสิ่งเหล่านี้ไปด้วยกันครับ